เด็กในวัยเยาว์ถือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีในการปลูกฝังความดีงาม ความคิดสร้างสรรค์ การคิดดี ทำดี พูดดี เนื่องจากเด็กในวัยนี้เป็นวัยที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวได้เป็นอย่างดี เมื่อทีมงานดาวแต้มฝันได้เห็นถึงความสำคัญของเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ โดยเน้นไปที่การดูแลกลุ่มเด็กที่มีพัฒนาการช้าของโรงเรียนวัดพลา ซึ่งเด็กกลุ่มนี้จะอยู่ในชั้นเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองถึงมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน ยี่สิบ คน ที่มีพัฒนาการช้า พูดช้า คิดช้า เนื่องจากการอ่านหนังสือไม่ออก ทีมงานดาวแต้มฝันจึงจัดทำห้องนิทาน Children's Story Room พร้อมมอบให้กับโรงเรียนวัดพลา เพื่อใช้เป็นสื่อในการเรียนรู้ อาทิ นิทานภาพ นิทานมือ สื่อวิดีโอ สื่อตัวอักษร พยัญชนะ เกม และสื่อการเรียนรู้อื่นๆ
ครับที่มาของโครงการนี้นะครับก็เป็นความร่วมมือที่ดีนะครับระหว่างกลุ่มบริษัท Dow Chemical นะครับกับทางโรงเรียนนะครับก็คือว่า เราได้ทราบว่าทางโรงเรียนมีความต้องการนะครับที่จะส่งเสริมน้องๆนะครับที่ต้องมีการเร่งเรื่องพัฒนาการในการอ่านนะครับนะเพื่อให้ได้อ่านได้อย่างคล่องนะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างเร็วนะครับงั้นเมื่อความจำเป็นตรงนี้ได้นำเสนอไปที่บริษัทนะครับก็ได้รับการพิจารณานะครับแล้วก็มีกลุ่มของ น้องๆที่บริษัทนะครับชื่อกลุ่มดาวแต้มฝันเนี่ยนะครับก็มาช่วยกันจัดโครงการ ห้องสมุดให้กับน้องๆเรื่องการบริบาลนะสำหรับ น้องที่จะต้องเพิ่มพูนทักษะทางด้านการอ่านนะครับก็ตรงนี้นะเป็นสิ่งที่พี่ๆนะครับนำมามอบให้ด้วยใจนะครับแล้วก็ตามชื่อโครงการเลยนะครับก็คือว่าอยากจะให้เป็นสะพานนะครับที่จะเชื่อมให้น้องๆเกิดความฝันจินตนาการนะครับแล้วก็โยงไปสู่เรื่องของการรักการอ่านนะครับ ให้น้องๆใช้หนังสือให้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ช่วยกันดูแลนะครับเก็บอ่านแล้วก็เก็บนะครับแล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับชวนเพื่อนๆเข้ามา พูดคุยแล้วก็ใช้ประโยชน์จากห้องนี้ให้มากที่สุดครับ
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็มีการส่งมอบห้องสมุดครับ ก็มีท่านผอท่านนายก และก็ทางฝ่าย อาร์ ซี ของเรานะครับ มาส่งมอบโรงเรียนนะครับ ช่วงก่อนส่งมอบก็มี เล่านิทานให้น้องๆฟังนะครับ พอหลังส่งมอบเสร็จเราก็มีเล่น เกมกับน้องๆครับผม แล้วก็มีให้น้องๆเล่านิทานครับ
ก็ทางกลุ่มดาวแต้มฝันนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยค่ะ ก็หวังว่าเรา ทางโรงเรียนเนี่ยจะได้ใช้ในห้องนิทานส่วนนี้ค่ะไปพัฒนาเด็กๆให้มีศักยภาพยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถอ่านออกเขียนได้นะคะ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกลุ่มบริษัทดาวในประเทศไทยก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ ที่ เราหวังว่าเราจะมีเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคมให้อยู่กับอยู่คู่กับบริษัทได้อย่างยั่งยืนและปลอดภัยค่ะ
สิ่งที่ทีมงานดาวแต้มฝันให้กับน้องๆทั้งหมดนี้จะทำให้น้องๆโรงเรียนวัดพลาได้เรียนรู้อย่างสนุกสนานและมีความสุข ส่งผลต่อเด็กที่มีพัฒนาการช้าเรียนอ่อน เกิดพัฒนาการการอ่านออกเขียนได้ในที่สุด
ก็รู้สึกว่าเป็นความโชคดีของเด็กๆโรงเรียนวัดพลาเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ บริษัทดาวได้เล็งเห็นความสำคัญ แล้วก็มาสร้างโอกาสทางโอกาสทางการศึกษาร่วมกับโรงเรียนค่ะ เพราะว่าโครงการเมล็ดดาวเดินทางสู่ห้องเรียนบริบาลหรือห้องนิทานเนี่ย เราถือว่าห้องนิทานเป็นโลกของเด็กๆ ซึ่งจะเสริมสร้างการเรียนรู้ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ในสิ่งที่สูงขึ้นไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบพระคุณบริษัทดาวไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
นอกจากพัฒนาการที่น้องๆจะได้รับแล้ว กิจกรรมในวันนี้ยังทำให้น้องๆได้มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ อันจะส่งผลให้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เจริญเติบโตงอกงาม เป็นเด็กที่ดี สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้ เหมือนเด็กคนอื่นๆ ต่อไปในอนาคต